ไม่ได้บ้านะฮะแต่มาเปิดร้านใหม่มันออกเสียงอย่างนี้จริงๆครับ55ครับ55ก็คือโกโก้ครับ ภาษาญี่ปุ่นนะฮะเลข5คือโกะครับ5 2ตัวก็โกโก้ครับ Fujiyama gogo นะครับเป็นแบรนด์ไม่ใช่น้องใหม่นะครับของ Megumi Group แต่เป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว10 ปีสำหรับชาว ซึกิเมงทุกท่านคงจะรู้จัก Fujiyama gogo เป็นอย่างดีนะครับเราเปิดขายในย่านเอกมัยสุขุมวิทนะครับแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปวันนี้เรานำความอร่อยจากในใจกลางเมืองนะครับมาสู่ดินแดนที่มีผู้รักซึกิเมงอยู่นั่นก็คือที่ถนนราชพฤกษ์นะครับปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ เรานำแบรนด์ดีๆมาสู่ชาวราชพฤกษ์ทุกคนนะครับได้รับประทานกันนะครับเราทำเป็นระบบแฟรนไชส์เหมือนเดิมเลยครับผมมาพร้อมกับหลักสูตรความเข้มข้นของน้ำซุปและเส้นเหนียวนุ่มที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับผม เชื่อได้เลยนะครับว่าวันนี้เราจะมีอะไรอร่อยๆและสนุกๆอยู่ข้างในเดี๋ยวจะพาพวกเราไปชมกันครับ ฮ่าฮ่าฮ่าและนี่ก็คือความลับของ Fujiyama gogo ร้านนี้นี่เองนะครับนั่นก็คือซุปหมูครับที่ต้มแบบเคี่ยวแบบจนกระดูกเนี่ยฮะละลายไปเป็นน้ำเลยนะครับ48 ชั่วโมงข้นสุดๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีส่วนผสมของใดๆเลยนะฮะนอกจากหมูกับน้ำซุปสูตรลับ ของ Fujiyama gogo ของเรานะครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ติดใจ Fujiyama gogo นั้นก็เพราะว่าน้ำซุปของซึกิเมงที่เข้มข้นสุดๆเวลาจุ่มเส้นเข้าไปนะฮะแล้วก็ซูดด้วยน้ำซุปร้อนๆเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยนะครับน่าเสียดายในสมัยก่อนนะครับที่เราเสิร์ฟเฉพาะในห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ในย่านชุมชนเมืองเท่านั้นแต่วันนี้ครับ เราออกมาข้างนอกแล้วครับ Fujiyama gogo ของเราครับ มาเสิร์ฟให้กับชาวราชพฤกษ์นะครับกับปั๊มบางจากราชพฤกษ์นะครับให้คนราชพฤกษ์นะครับได้กินซุปอร่อยๆน้ำซุปข้นๆสุดๆแบบ48 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับไม่มีที่ไหนแล้วนะครับและนี่ครับคือสิ่งเดียวครับที่ทำให้ Fujiyama gogo ของเรานั้น ได้รับรางวัลเป็นที่หนึ่งของซึกิเมงที่นาโกย่านะครับสูตรเดียวกันนั้นมาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าเส้น ซึกิเมงนะครับของเรานั้นมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับบอกความลับไว้เลยนะครับสำหรับคนที่กินนะครับนี่ไม่ใช่แป้งอย่างเดียวนะฮะแต่เป็นเส้นที่ใส่โปรตีนจากไข่ด้วยนะครับ ย้ำนะฮะทำไมลูกค้าเราจึงเห็นคุณค่า เพราะเขารู้ว่าคนที่กินประจำนะครับ รู้ว่านี่คือเส้นที่ใส่โปรตีนจากไข่ด้วยนะครับทำให้เส้นเนี่ยนอกจากเหนียวนุ่มแล้วจะมีความหอมนะครับ เมื่อถูกต้มด้วยน้ำซุปร้อนๆนะครับ แล้วก็ซูดเข้าปาก แน่นอิ่มอร่อยครับ และมีโปรตีนครับ นี่คือความลับของ Fujiyama gogo อีกหนึ่งอย่างนะครับ ความเหนียวนุ่มของเส้นนั้นไม่เป็นรองใครจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ เชิญมาที่สาขา บางจากราชพฤกษ์ได้เลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ แฟนคลับของ Fujiyama gogo นะครับที่ชอบกินซึกิเมงเส้นเหนียวนุ่มกับน้ำซุป 48 ชั่วโมงนั้น ตามสาขาของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ หลายคนก็บอกว่าไม่อยากเข้าเมืองแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ไม่เข้าห้าง ช่วงนี้ work from home เราจึงขยายสาขามาเปิดที่ราชพฤกษ์นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เปิดเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครับ ผ่านไปแล้ว 100 ชามนะครับ เราจำเป็นที่ต้องปิดเบรกก่อนครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมครัวใหม่ครั้งหนึ่ง บอกได้เลยครับว่าชุมชนย่านนี้นะครับ แฟนพันธุ์แท้มีอยู่เยอะพอสมควร และเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าในอีกหลาย ๆ สาขานะครับที่กำลังจะเปิด Fujiyama gogo นั้น ลูกค้าที่ต้องการซึกิเมงแบบพรีเมียมนะครับซึกิเมงที่อร่อยที่สุดนะครับแบรนด์อันดับหนึ่งจากนาโกย่านะครับแล้วก็ขายอยู่แล้วในย่านสุขุมวิทและย่านในเมืองนะครับวันนี้ครับเราลงมาขายที่ปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้แฟนพันธุ์แท้ซึกิเมงได้กินซึกิเมงแท้ๆในปั๊มน้ำมันใกล้บ้านคุณครับ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ลูกค้าเนี่ยครับ บางคนไล่ก็ไม่ไปฮะ <laughs> ไล่ก็ไม่ไปสำหรับ Fujiyama gogo ของเราครับ วันนี้เราอยู่กับลูกค้าที่เหนียวแน่นสุดๆเลยครับ กินมากับเราตั้งแต่ เมื่อตอนเปิดที่เดอะเซนต์9ปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าแล้วเราก็ไปที่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันนี้เราอยู่กับคุณลูกค้านะครับ ที่เหนียวแน่นที่สุดเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะชื่อจอยค่ะ
คุณจอยนะครับ คุณจอยติดใจเมนูอะไรฮะ9ปี
นี่เลยค่ะโนโกหรือไม่ก็ตัว อันนั้นอะราเมงราเมงอะค่ะที่เป็นอันนี้เหมือนกันนะคะ
ครับเป็นแฟนของซึกิเมงพันธุ์แท้นะครับ คุณลูกนะฮะกินตั้งแต่เด็กๆ นี่โตมาด้วยซึกิเมงหรือเปล่าคะลูก
เออ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูอาหารครอบครัวไปแล้วนะครับกับซึกิเมงของ Fujiyama gogo ของเรานะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของลูกค้าที่เหนียวแน่นนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามมาแล้วก็วันนี้เป็นวันเปิดร้านขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเรานะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณคุณจอยครับครับ สวัสดีครับ <laughs> แจ๋วมากเลยโต๊ะนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกค้าที่เหนียวแน่นของเรานะครับ Fujiyama gogo นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
คุณหนึ่งนะครับถือไมค์หน่อย คุณหนึ่งติดใจอะไรฮะ
ก็ผมชอบเส้นชอบกินเส้นอยู่แล้ว
ชอบเส้นเป็นคนเล่นเส้น ทำอะไรก็ต้องมีเส้น
เกาเหลาบ้างบางที
เกาเหลาบ้างนะฮะกดกันก็เกาเหลาบ้าง แล้วก็กินแบบซึกิเมงครับผมนี่ฮะอุ่นจานร้อนนะครับ เป็น auto heat ในระบบเทคโนโลยีของ Fujiyama gogo ของเรานะครับ ที่เดียวนะฮะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในซึกิเมงนะครับ อันดับหนึ่งของนาโกย่าแล้ววันนี้เราก็นำมาเสนอชาวราชพฤกษ์นะครับ บ้านอยู่ตรงไหนครับ
บ้านอยู่แถวฝั่งธนเนี่ยครับ
แถวฝั่งธน
ตรงท่าพระ
ตอนนี้เราไม่ต้องเข้าไปทางนู้นแล้ว ก็มากินตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
ขอบคุณมากเลยที่เหนียวแน่นวันนี้ขอบคุณมากที่มาวันแรกของการเปิดร้านด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในรอบต่อๆไปนะครับ ถ้าหิวอยากกินราเมงซูกิเมงอร่อยๆนะครับ ก็มาที่ Fujiyama gogo ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ฮะ โอ้โห เรียบเนียนนะฮะ ไม่ใช่มือผม แต่เป็นโต๊ะไม้แท้ๆนะครับ ไม้ทั้งแผ่นเลยนะครับ เราเอามาทำแบบประสบการณ์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ลองดูที่นี่ ความ chandelier แบบโคมไฟที่ทำจากชามญี่ปุ่นนะครับ นู่น ชั้นวางของแบบไม้ญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะ เน้นความรู้สึกในการกินนะฮะ มาถึงนี่ครับเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปในร้าน นี่คือเทคโนโลยี Heat Tech น้ำซุปข้นๆ 48 ชั่วโมงเนี่ยถ้าอยากจะทำให้มันเหลวพอสมควรที่กินกับเส้นนุ่มๆได้เราก็ต้อง heat มันอยู่ตลอดเวลานะครับ ลูกค้าก็ได้กินเส้นซุปร้อนๆอยู่ตลอดเวลาในทุก seat ทุกที่ที่เขานั่งกินนะครับ มาถึงถ้วยชามนี้ครับ เป็นถ้วยชาม โอซารุแนว volcanic นะครับ ทรงหินภูเขาไฟ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ ตั้งใจเสิร์ฟให้กับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของซึกิเมงแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ เราต้องการให้ประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะครับสำเร็จแล้วในเมืองนะครับ ได้ออกมาสู่ข้างนอกบ้าง เรารู้ว่าวันนี้นะครับคนอาศัยอยู่นอกเมืองแล้วก็ไม่ต้องการเดินทางเข้าเมืองอีกต่อไปนะครับ เราต้องการนำประสบการณ์ดีๆนั้น กลับมาสู่ชุมชนคนชอบกินซึกิเมงนะครับ และวันนี้เราจึงมาอยู่ที่นี่บางจากสาขาราชพฤกษ์นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนๆ Megumi Channel นักลงทุนทุกคนนะครับที่มองเห็นโอกาสกับการลงทุนใน location ดีๆนะครับปั๊มน้ำมันที่อยู่ในมุม เมืองที่เป็น residence ที่ มีศักยภาพในการกินซึกิเมงนะครับก็สามารถนำแฟรนไชส์ของเรานะครับจาก Megumi ของเรานะครับเข้าไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันในโซนของท่านได้นะครับ นี่เป็นสาขาที่1นะครับแล้วเราเชื่อว่าจากความสำเร็จของการเปิดเพียงแค่วันแรกวันเดียวนะครับกับลูกค้าที่ติดตาม Facebook ของเราเนี่ยก็คงจะต้องเติบโตเติบโตเติบโตนะครับขยายต่อไปอย่างต่อเนื่องอย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะครับวันนี้ขอขอบคุณนักลงทุนแล้วก็แฟนๆชาวกินเองทุกท่านมากหวังว่าจะมีโอกาสได้รับใช้ทุกท่านในย่านชุมชนทุกที่ที่คุณอยากให้เราไปนะครับเราจะนำประสบการณ์ญี่ปุ่นแท้ๆไปเสิร์ฟให้คุณถึงที่เลยครับขอบคุณครับ